ฉันจะ สู้จน ลมหายใจสุดท้ายเพื่อจะปกป้องประเทศชาติของฉัน กราบสวัสดีกับท่านผู้ชม น้องๆเดินที่เรียนออนไลน์จนจบนะครับทุกท่านวันนี้ผมมาเล่นเกม แท็บอันอีกเช่นเคยวันนี้ผมจะเล่นเกมนี้เพราะว่า ผมอะจะสร้างตัวคนหน่อยที่ผมนึกว่าผมสร้างอย่างโหดเลยนี่คือผู้ต่อสู้ที่สมน้ำสมเนื้อกับหมอที่สุดๆแล้ว เจ็บคอ โอเคตอนนี้พวกเขาก็ทำการต่อสู้อย่างสูสีเพราะว่าภารกิจของหมอนี่คือกำจัดไอ้เจ้าตัวนี้เพราะว่าหมอนี่ตัวป่วนประเทศชาติของพวกนั้นเลย ไอ้พวกนี้ต้องทำการสู้อย่างนี้ครับ เฮ้ยมาสู้อย่างสูสีสู้อย่างสูสีหมา มาแล้วไอ้ชาหมัดเมาหมัดเมาหมัดเมาอย่าหมัดเมาครับหมัดเมาหมัดเมามาดิครับโห สูสีตัวนี้มันเลือดโหเยอะมาก ครับมันเขาเลือดเยอะมันเลือดลดเยอะมากคุณผู้ชมโหครับครับนี่ครับนี่คือสู้ ที่สมน้ำสมน้ำสมนสุดแล้วนี่คือเพื่อนเยอะ เฮ้ยแกสู้ฉันเหรอไอ้ดูดูดู เฮ้ยมาดิเฮ้ยวิชาหมัดมาพิฆาต ไม่ได้พูดตายแล้วกูเฮีย ตั้งไงนะวิชาหมัดเมาแกมกระจอกไงนี่นะนี่นะ ไม่ตายไงไม่เลยเฮ้ยแล้วเนี่ยมันเนี่ย นี่มันแข็งแกร่งไปฉันเนี่ยเฮ้ยพลังอะไรเนี่ยไม่ได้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  อะไรเฮ้ยไม่ตายง่ายเลยเว้ย ฉันไม่ใช่ขี้เกียจกับเมื่อก่อนแล้วกระจอกเอ้ย ไม่มันจะขี้เกียจเหรอ ฉันน่ะกอดแกของฉันฝึกกับปรมาจารย์วิชาปรมาจารย์ของแฮงมาไอ้ฝึกกับแฮงมาใช่เลยได้พลังพิเศษคือในการตีรวดเร็วมันวิชาหมัดเมาเองแกมันโง่เกินเลยใช่ไหมฉันไม่ใช่ขี้เกียจแล้ว แล้วฉันก็เลยฝึกการอดทนได้ด้วยฮ่าฮ่าฮ่าแกมันโง่ไปแกมันโง่ ให้เคียสู้ฉันงั้นเหรอฉันจะกระจอกกับ ฉันจะกากมาเมื่อก่อนจริงจริงฉันจะไม่เทพอะไรนะแต่ว่าแกน่ะสู้ฉันไม่ได้นะ แกจะเทพเท่ากับ ถ้าบอกกันเมื่อก่อนแต่แกมันฉันไหนไหนโง่เอ้ย คิดอย่างนั้นจริงๆกันเหรอ แกรู้ว่าคำตอบที่ของฉันนั่นคืออะไร อะไรเหรอ มันคือวิชาหมัดเมามหาปลัยอะไรโง่เอ้ยอะไรหมัดเมาแล้วเหรอเฮ้ยมุกเก่า อะไรนะอะไรรับอะไรเนาะโอ้โหอะไรอะไร <coughs> มาดิครับมาดิมีปัดนะไปเลยไม่ตายไม่ตายนะเฮ้ย เอามามันไฟมากดูไปดิ เฮ้ย เนี่ยวะเนี่ย ห่างกันเยอะแล้วไวมากไฟจากฉันนี่ไม่ได้ว่าหมอนี่เก่งขนาดนี้มาก่อนเลย ตายซะเฮ้อ มาจะมา ไม่ดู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 เดียวใจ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  ตายแตก ไอ้กระจอกเลยว่าดูยังคงไปมาก ไอ้นี่มันเป็นวิชาหมัดเมามันมาเราเนี่ยหมัดเมามันหมัดเมา ไปหมดเอาดู ดูดิ นี่เอานี่หมอนี่เลือดลดน้อยมากส่วนหมอนี่เหรอดูดิครับคุณผู้ชมดูเลย คนเลือดลดเยอะมากชมไม่รู้ว่าหมอนี่โหดสุดเลย หมอนี่มันขี้มกับก้อนกระจอกเฮ้ย หมดไปแล้ว สู้สู้สู้ฉันแพ้ไปมันก็สิ้นเปล่านักสู้ตำนาน ที่แข็งแกร่งสุดในโลก ฉันจะ สู้จน ลมหายใจสุดท้ายเพื่อจะปกป้องประเทศชาติมุกฉัน เฮ้ยแกคือสู้ฉันเหรออันนำแข็งแกร่งพวกแกหลายล้านเท่า ย่าคุณพวกแกตายพวกแกได้การล้อมรวมที่คิดกันเหรอ เร็ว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  มาแล้วตรงนั้น เฮ้ยเฮ้ยสู้สู้สู้โอ้โห โอ้ยเพื่อนตรงเรื่องนี้ก่อน โอ้เยอะมาก เมื่อฉันสู้ถึงสุดท้ายคุณยอมแพ้เฮ้อพลังอะไรวะเนี่ย จริงไปแล้ว แกของพวกแกไงล่ะแกคือสู้ฉันนะอันเป็นละครที่เอาไว้สำหรับสู้กับแกโดยเฉพาะเลย นี่ มันโกรธนะเฮ้ย เป็นไม่ตายแล้ว ไม่ตายเว้ยเนี่ยไอ้เวนไม่ตายเหรอไม่ตายเหรอ โกรธนะโกรธนะอะไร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 สู้ฉันเหรอฉันมีความไวในกูหมัดใช้หมัดวิชาหมัดมันจะแบบคล่องแคล่วว่องไว เฮ้ยแกโหแกตายแล้วเหมือนแกตายแล้ว ไอ้นี่ยอมแพ้ได้ไงฮู้ฮู้ไวมากแค่มันตบตีไม่ทันเลยอะ แต่วิชากระบวนท่าหมัดเมาของฉันน่ะมันไม่ใช่กระจอกกระจอกอะไรพวกโง่ ระดับฉันมันไม่ใช่ระดับขี้ขี้ ฉันอยู่ในระดับที่โคตรโง่ที่สุดในโลกแล้ว แต่อาจารย์แห้งท่านก็โหดกับฉันเหมือนกัน อาจารย์ท่านน่ะมีวิชาที่ไข่เหี่ยวแห้งมากเลย แกเกือบสู้ฉันไม่ได้นะเพราะอาจารย์แห้งฉันเคยปราบแกแล้วแต่นะแต่อาจารย์แห้งช่วยฉันสู้แกได้ แก มันเอาจริงนะ มันก็เยี่ยมเลยฉันได้สนุกสักที น่าสนุกแล้วสินะ ตายไส้ฟุกกระจอกอะไร พลัง ไฟ จากมฤตยูมืดยาว รวบรวมพลังกระบวนท่าหมัดเมาไม่ใช่ งานกระบวนท่าหมัดเมาเว้ย กระบวนท่าหมัดเมาโจมตีแม่งเลยเอาไม่ตายไอ้ฮี ไม่ตาย ใช้หลอกใช้แค่หลอกหลอกไงพวกโง่วิชานี่คือบนท่าหมัดเมาของแท้ วิชา หมัดเมา ซ้ำแสงเห็นเทพเจ้าลงทัน เกิดมาฉันไม่เคยเห็นสู้เก่งๆมาในเมื่อก่อนฉันยอมตายได้ตายแล้ว เฮ้ย ตาย เกมกระจอกจริงๆเมื่อกี้ให้จบดีพลาด นี่พลาดไป ฉันก็เหนื่อยกันนะเนี่ย แกมันเก่งไปแล้ว แต่ฉันเอาสู้ฉันตัวตายเพราะฉันจะสอบผ่านจากการคัดเลือกของพี่แข็งให้ได้ คือกระจอกกับพวกเกมหลายล้านเท่าแต่ฉัน เก่งกว่าพวกแกนี่นะมันได้อยู่ตรงที่ฝีมือระดับมันอยู่ตรงที่ฝีมือ ตรงราคามันไม่ได้เกี่ยวกันเลย มันตรงที่ฝีมือมันไม่ใช่ฉันอย่างเดียวมันแกหัวนายก็จะแพ้แกก็แพ้ ไอ้เจ้ากระจอกตัวหนึ่งที่เป็นไอ้ลูกเสียที่ฉันฆ่าเขาทำมาหาเที่ยวนั้นนั่นแหละ <laughs> แก พูดเยี่ยมตัวไหมเยี่ยมหัวฉันใช่ไหมน่ะ งั้นก็ได้เลย กระบวนท่าวิชาสรรพสัตว์ ที่นำเรียนมาจาก อาจารย์ อะไร อะไร อยู่ดีมึงพูดภาษาไหมเนี่ยอยู่ดีมึงพูดภาษาอะไรวะเนี่ย ใส่ วิชา กระบวนท่าเพลิงมรยุ อย่างนั้นก็ได้นะ ก็ฉันใช้วิชาใช้มันผสมกัน เอ้ยยา ดุมรุม เมื่อเรา ไอ้ย ไงนะดูนี่หมอนี่ก็ตายยังนะ หูมันใกล้ตายมากเลยครับคุณผู้ชม แต่ฉันนั่นกันเว้ย ฉันนะ แสดงว่ามันติดใต้ดินเฮ้ย <coughs> อันนี้ครับไอ้หมอนั่นก็จะโดนอัดจมดิน <laughs> ฉันชนะแล้วชนะแล้วฉันก็ติดขา นะครับสรุปก็คือ ไอ้นี่สามารถชนะไอ้น่าสนิทครับนี่สามารถชนะได้สำเร็จ นี่มันจมดินใช่ไหมวะเนี่ยนี่มันจมดินใช่ไหมวะ ว่ามันจมดินวะ นี่ นี่ แม่งไม่มีอะไรเลยเออช่างมันหัวมันไปดีกว่า อู้หู เราดูชั้นท้ายมีหมอนั่นไหมถ้ามีคือโอ้โหอึ้งมาก ไหนโอ้ของล่างไม่มีแสดงว่ามันจมดินอยู่ข้าง นอก ข้างนอกมีชั้นดินที่หนากว่าชั้น อันอีกนะ งั้นผมขอบอกว่า งั้นผมขอปรับเสมอคือ ไอ้หมอนี่แพ้ไปเพราะว่าผมคิดว่าถ้ามันลุกขึ้นมาได้แล้วก็สู้กับหมอนี่ต่อคือหมอนี่ตายง่ายๆเลยเพราะว่า ไอ้นี่มันแค่จมดินเฉยถ้ามันไม่จมดินคือหมอนี่ไม่รอดรับเสร็จนั่นเลยจบอ่าฮะฮะ กูจะตายแน่ก็ชนะแล้วโอ้โห โดนอาจจะจมดินไหมล่ะมึงอะ เฮ้ย เฮ้ย หัวหน้าครับเฮ้ยพวกมาข้ามมานี่ฝูงจิ้งจกนั่งข้าอะไรอะพวกไอ้นี่มันตบหัวฉันจนจมดินเลย อ๋อ ไม่ช่วยฉันช่วย โอ้โห เวรกรรมไงกูโดนฝูงจิ้งจอกกำหางเนี่ยกูโดนฝูงจิ้ง มาฝูงพวกนี้กูตายแน่นอน ไอ้พวกเรานะครับพอครับ1 2 1 2 3บุกได้ดู เออได้ได้ได้ ไอ้ทำมันทำมันทำลุงทำลุงทำลุงเราลุงสกันลุงสกันน้องใจบุญหลักแล้ว เราลุงเราลุงสกันมันแล้วเราสกัน จะพอ เอามือไป เออดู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 เออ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 ไอ้เราข้ามอะไรบ้าคังบ้าคัง เออมึงนี้กันนะกูหนีกันแล้ว กูนี่นั่นกูตัวแน่กูตัวแน่โอ้ยมันก็ตาย ไอ้ชายกูเราฝืนยิ่งจอกไล่ฆ่ากูแล้ว มึงจะหนีไปไหน กระบวนท่าหมัดเมาจะมาฆ่ามึงแล้วมึงหนีไปไหน เออกูตายแน่วันนี้กูไม่รอดแน่เพราะว่ากูเผลอไปทำหัวหน้ามันตายแล้วหัวหน้ามันจมดินหัวหน้ามันโกรธสุดสั่งนวลลูกน้องมาเป็น <laughs> เป็นขโยงเชียว กูตายแน่วันนี้รอดแล้วเออพ่อแม่พ่อแม่เออพ่อแม่ฝากผมด้วยผมตายแล้วโอ้โหกูตายแน่ <coughs> ไอ้คนทุกคนชอบคลิปนี้กดติดตามกดใครกดไลค์ด้วยนะครับผู้ชมแล้ววันนี้ผมก็ขอตัวไปก่อนวันนี้ผมโดนไอ้จิ้งจอกก็หาคาทำลายไปบ๊ายบายฮู้ฮู้กูตายกันเลยเฮียเทีย